ช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณวรชนาทิพย์จันทนู รองผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะอ่ะ
มาทำความรู้จักก่อนว่า เขาเป็นยังไงอะไรยังไงมีหน้าที่อะไรคะ
ค่ะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะเราเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เรามีหน้าที่ในเรื่องของการให้การรับรองคนหรือว่าการ
ค่ะ
certify ความสามารถคนนะคะซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความสามารถไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะคะแม้แต่การที่เราทำอาหารแล้วไปขายริมบาทวิถีหรือว่าสตรีทฟู้ดก็เรียกว่าดังไกล
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพว่าเอ๊ะเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเขาเนี่ยมีความสามารถมีสมรรถนะแบบมืออาชีพจริงๆ
ค่ะ
เราก็เลยมีการทำในเรื่องของมาตรฐานอาชีพร่วมกับคนที่เขาเชี่ยวชาญในอาชีพ
เป็นการรับรอง
ใช่ค่ะ
หมายถึงวัด
ค่ะ
รับรอง
ระดับเหรอคะ
ใช่ค่ะระดับเราจะมีทั้งหมด8ระดับ
ค่ะ
แต่ละอาชีพก็แตกต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีทั้งหมด800อาชีพครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม
โอ้โห ค่ะ
เกษตรแล้วก็บริการนะคะอย่าง
ค่ะ แยกออกไปทั้งหมด800อาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างล่าสุดเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะอย่างล่าสุดเราก็มีในเรื่องของการไปพูดคุยเรื่องของอาชีพควานช้างแล้วก็นวดไทย
อืม ค่ะ
ซึ่งเราถือว่าเป็นอาชีพที่ผสมผสานในเรื่องของทั้งศาสตร์และศิลป์เนี่ยได้อย่างลงตัวในความเป็นไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งยุคนี้เนี่ยเรียกว่าโควิด
โควิด
มาแล้วเราก็
ยังไม่ได้เปิดประเทศ
ยังไม่ได้เปิดประเทศค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราเองเนี่ยจะต้องมีเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องไทยเที่ยวไทย
ค่ะ
ให้เศรษฐกิจไทยหมุนเวียน ก็เลยเป็นที่มาว่าสถาบันเราก็ทันสมัยนะคะทันยุคก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการจัดทำมาตรฐานอาชีพเรื่องท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
อืม
ให้ไทยเที่ยวไทยให้คนไทยเที่ยว
หมายความว่า ใช่ค่ะหมายความว่าจะทำอย่างไรให้เที่ยวไทยแบบมืออาชีพแล้วมีมืออาชีพเนี่ยดูแลเรา
ค่ะ
คอยแนะนำเหมือนคอยดูแล
คอยดูแลเพราะว่าหมายความว่าถ้าสมมติว่าไปเที่ยวสักที่หนึ่งอะนะคะก็จะมั่นใจว่าคนจะให้บริการเราเนี่ย
ค่ะ เออ
มืออาชีพพอไหม
อ๋อ
ผ่านการประเมินสมรรถนะจากสถาบันไหมนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาว่าเรามีทั้งหมด800อาชีพไว้คอยรองรับนั่นหมายความว่า ผู้ผ่านการประเมินสมรรถนะเนี่ยเขาก็จะได้งานผู้ประกอบการก็ได้คนแล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยเขาเรียกว่าก็จะมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะในการที่จะให้บริการว่าได้รับการรับรองจากสถาบันและมืออาชีพตัวจริงแน่นอนค่ะ
อ่า ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดกลายเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
คำว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเรามีเพื่อตอบโจทย์ไอ้800อาชีพกว่าแสนคนที่ผ่านการประเมินสมรรถนะกับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะค้นหามืออาชีพตัวจริง
อืม
ที่ได้รับการรับรองว่าเนี่ยทำงานได้ทำงานแบบมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ตามแนวทางที่เป็นสากลผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าโปรพินนะคะโปรพินปักหมุดมืออาชีพค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็คือสามารถที่จะเข้าไปค้นหาดูได้เลยว่าเราต้องการอยากจะไป search ดูอาชีพไหนที่เขามีความเชี่ยวชาญที่ผ่านการคัดกรองตรวจสอบเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเขาจะผ่านการประเมินสมรรถนะก็คือทั้งสัมภาษณ์ข้อเขียนปฏิบัติว่าคุณน่ะ
อื้อหือ
รู้จริงและทำงานได้ในระดับ
ค่ะ
professional จริงๆนะคะ
ค่ะ
วิธีการใช้ค่ะทำยังไงคะเราถึงจะใช้แอปนี้ได้
จริงๆใช้ไม่ยากเลยนะคะทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เวลาหาเนี่ยเราจะหาคนที่สุดยอดในอาชีพเนี่ยผ่านแอปตัวนี้ก็ไปที่คำค้นหาสมมติว่าทางคุณแพทแล้วก็
ค่ะ
มีแบบเหมือนกับลักษณะว่าเอ้ยช่วงนี้งานยุ่งนะคะ
อยากได้คนขับรถ
ก็อยากจะได้คนขับรถก็ไปหาข้อมูลเรื่องคนขับรถ
เนี่ย
ว่าคนไหนสุดยอดมา
หรือว่า ใช่ค่ะหรือว่า อยากจะหาคนดูแลน้องปีใหม่อย่างเงี้ยน้องเรซ
อืม
เออ
ซิ่งก็ไปค้นหา
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเขาเรียกว่าผู้ดูแลเด็ก
อืม
ผู้ดูแล
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ดีเน
ซึ่งเราได้รับการ
อันนี้ใช่ค่ะ
อะก็เหมือนเป็นสื่อกลางให้ทั้งคนที่หางานกับเราหาคน
ใช่ค่ะเราก็จะมั่นใจด้วยค่ะว่าในช่วงเวลาที่เราอยากให้คนดูแล
เราก็มั่นใจเขา
ค่ะ
ลูกเราเนี่ยได้คนที่ผ่านการประเมินว่าเฮ้ยเขามีสมรรถนะตามแนวทางที่เป็นสากลนะคะนั่นก็คือก็เหมือนกับว่ามั่นใจว่าเฮ้ยจะดูแลลูกเราอย่างดีและเป็นไปตามมาตรฐานด้วยค่ะ
เหมือนได้รับการการันตีจากเราด้วยว่าเขาได้ผ่านเกณฑ์การคัดกรองไว้เรียบร้อยแล้วคัดเลือกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือการสแตมป์ตาว่าเอ้ยคนนี้ได้รับการ certify จากสถาบันว่ามีความเป็นมืออาชีพตัวจริงอะค่ะ
อ๋อนี่ไงสมมติเราอยากได้เชฟมาเปิด
ใช่ค่ะ
ที่ร้านอาหารของเราหรือว่ามาประจำบ้านเราเราก็เข้าไปในดาวน์โหลดแอปแล้วก็เข้าไปดูว่าคนไหนเขาถนัดอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนอยากจะมาอยู่ในแอปล่ะ
อืม
ค่ะ
แบบเขามีอาชีพแล้วเขาอยากจะได้รับการรับรองแล้วมาอยู่ในแอปแบบเนี้ย
ค่ะตอนนี้นะคะเรามีเรียกว่าต้องผ่านการประเมินสมรรถนะซึ่งก็มี3ส่วนก็คือในเรื่องของการสัมภาษณ์ข้อเขียนแล้วก็ปฏิบัติซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานอาชีพถูกไหมคะแล้วก็เขาผ่านแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะปักหมุดตัวเองในแอปพลิเคชันตัวนี้ว่าฉัน
ค่ะ
โห
น่ะ ผ่านการรับรองแล้วนะจะมีทั้งชื่อเบอร์โทรนะคะแล้วก็ที่อยู่แล้วด้วยแอปตัวนี้สามารถที่จะพาเราไปติดต่อกับเขาได้โดยตรงผ่าน Google Map ได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อเชื่อมต่อได้เลยง่ายๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปแล้ววิธีการดาวน์โหลดก็คือดาวน์โหลดปกติดาวน์โหลดยังไงคะ
ใช่ค่ะ ดาวน์โหลดผ่านทั้ง
อืม
iOS Android นะคะทางโทรศัพท์มือ
ค่ะ
Google Play ก็ได้
ถือ ใช่ค่ะแล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของสถาบันนะคะ www.tpqi.go.th .th นะคะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน หรือว่าเข้าไปหน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ ซึ่งในนั้นก็จะรู้ไหมหมดว่าทั้งหมดเนี่ย800 อาชีพเนี่ย
ค่ะ
มีอาชีพไหนบ้างที่เราสนใจ อย่างคุณบุโกะเนี่ยคือเราสวยอยู่แล้วเนี่ยเราอยาก
อืม ค่ะ ค่ะอุสาธุค่ะ
ที่จะได้แบบอุ้ยช่างผม ช่วงนี้อยากได้เปลี่ยนสีผมทรงผม
เออ
หรือแม้แต่ในเรื่องของความงามว่าเอ้ยคิ้วตอนนี้เป็นแบบนี้อยากได้เทรนด์มาอยากได้ปังกว่าเดิม
เทรนด์กันอย่างมา
ก็ไปหาในเรื่องของสาขาความงามได้
ค่ะ คน ที่เขาเชี่ยวชาญด้านนั้นได้ด้วยเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็จะหมุดก็จะขึ้นทั่วไทยเลยนะคะว่าจังหวัดนี้มีคนในอาชีพนี้กี่คนปักหมุดมืออาชีพ
ดี
อ๋อสมมติว่าหนูไปจังหวัดไหนถ้าหนูต้องการหนูก็สามารถที่จะปักหมุดจังหวัด
ก็จะลงไปเลย
อย่างบางทีเรา
นั้นๆได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ทำงานต่างจังหวัดอะพี่บุ๊กเราต้อง
อยากหาช่างแต่งหน้าผมด่วน
ใช่ค่ะ
ด่วน
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นไหมสะดวกง่ายมากเลย
ใช่
ใช
อ่ะ
ค่ะ ท่านก็จะมั่นใจว่าอุ๊ยไม่
่
เขาการันตีมาแล้ว
พลาดแน่นอนใช่ค่ะ
มาขึ้นข้อมูลให้อีกทีนึงนะคะสำหรับ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากจะมาอยู่ในแอปหรือว่าแม้แต่คนที่อยากจะใช้บริการนะ
ใช้บริการ
ค่ะ
คะก็สามารถเข้าไปได้หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
0633733926 ค่ะหรือว่า
อืม
Facebook ค่ะ
นี่
นี่ Facebook
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนค่ะ แล้ว
นะ
ค่ะ
ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านที่อาจจะยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้มาประเมินสมรรถนะ ยังไม่มีใครการันตีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
800 อาชีพสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เรามีศูนย์ที่ทำการประเมินทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะรับรองคุณและที่สำคัญนะคะ การประเมินไม่ใช่ว่าสถาบันรับรองอย่างเดียว เราจะมีบุคลากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพเนี่ยมา certify ให้คุณ
อืม
อย่างอาหารเนี่ยก็ระดับเชฟชุมพลนะคะ หรือว่าเชฟจากสมาคมเชฟประเทศไทย
เพื่อมารับรอง
มารับรองมาร่วมกันประเมินว่าเนี่ยเขาผ่านจริงไหม ไม่ใช่แค่ทำได้ทำเป็นแต่ทำอร่อยแบบมืออาชีพนะคะอันนี้แหละ
ใช่
อืม
ค่ะก็จะเป็นส่วนที่อยากจะเชิญชวนให้มาสู่การประเมิน แล้วก็มาปักหมุดมืออาชีพ แล้วผู้ประกอบการเองหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ อย่างเราในผู้ใช้บริการเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการนี้ได้ ก็จะเจอผู้ที่เป็นสุดยอดแห่งอาชีพในแต่ละอาชีพนั้นๆ 800 อาชีพค่ะ
นั้นๆ ค่ะ
เพราะว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราคัดสรรเขาเรียกว่า certify รับรองว่าเนี่ยคือมืออาชีพตัวจริง เพราะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่นี่มืออาชีพค่ะ
จัดเต็มวันนี้มากๆเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะค
มากดีมากเลย
ค่ะ
ะ
นะคะเดี๋ยวปิดเบรกกันก่อนช่วงหน้ามาอัปเดตกันเรื่องของพี่โรเบิร์ต
เป็นสื่อกลาง
เขาบอกว่ามือใครโผล่ในงานศพพี่โรเบิร์ต
ใช่ตอนที่เขาถ่ายรูปกันน่ะ
เออ
เดี๋ยวรอช่วงหน้าค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ